วมีทุกเรื่องราวทุกมุมในตัวเองมีมุมเฮฮามีมุมครื้นเครงไม่ชอบนักเลงแต่ชอบกางเกงนักมวย ไม่ได้เกิดมันในครอบครัวเพียบพร้อมแต่ไม่เคยร้องขอความเห็นใจ ด้วยความยากจนเลยต้องอดทนเกินใคร ยึดถือถูกต้องต้องมาก่อนความถูกใจตรงมาตรงไปปากร้ายแต่ใจดี สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี จิตวิญญาณเด็กวัดเราธนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโทนทองสุขแก่น ก่อตั้งหน่วยกู้ภัยสยามนนท์เพื่อช่วยดูแลสังคมที่วุ่นวายให้มันดีเหตุด่วนเหตุร้ายคอขาดบาดตายก็ช่วยฟรี อดอยากปากแห้งถ้าให้เราช่วยก็ยินดีอยากมอบสิ่งดีๆเพื่อตอบแทนสังคม สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง คุ้มเมืองเหนือ โดยโจ๊กลำพูน และพัดคูวิบูลย์ศิลป์ นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับพบกับผมโทนบางแคนะครับในรายการหยิบกล้องส่องพระนะครับเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9:30 น.โดยประมาณนะครับเจอกันที่นี่ครับมีแต่ความรู้นะครับเรื่องศาสตร์และศิลป์นะครับเอาความรู้มาแบ่งปันกัน วันนี้เอาเหรียญหายากมาอีกเหรียญนะครับแต่นะครับในอดีตหายากแต่วันนี้หาไม่ยากแล้วครับได้มาดูกับผมทีนึงละหลายเหรียญเลยนะครับนั่นคือเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับปี 2494 พร้อมแล้วไปดูกันครับ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอนี้นะครับคือเหรียญ วัดบ้านแหลมนะครับวัดบ้านแหลมปี 94 นะครับในอดีตหายากมากนะครับในอดีตหายากมากนะครับเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับต้องบอกว่าเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับและเป็นเหรียญที่เขาว่าสร้างในกรณีพิเศษนะครับหลวงปู่ใจวัดเสด็จเนี่ยเป็นผู้ปลุกเสกร่วมปลุกเสกด้วยนะครับและมีพระเกจิอีกบานเลยนะครับที่มาเสกเหรียญรุ่นนี้ วันนี้เอามาให้ดูกันนะครับ วันนี้เอามาให้ดูกันเนี่ยนะครับจริงๆเหรียญรุ่นนี้เนี่ยมีของปลอมนะแต่เก๊ไม่เหมือนของเก๊มันจะบวมๆของแท้เนี่ยนะครับมันจะมีความคมนะครับน่าจะตึงๆไม่บวมนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นแอ่งกระทะเล็กๆนะครับจะเป็นแอ่งกระทะบางๆนะครับเนี่ยแอ่งกระทะนะครับเห็นไหมเป็นแอ่งกระทะนะครับอ่ะเดี๋ยวดูหน้าเหรียญครับเวลาส่องเข้าไปนะครับโอ้โหสิ่งสำคัญเลยนี่นะครับความคมนะครับเป็นพระยืนอุ้มบาทนะครับก็คือหลวงพ่อบ้านแหลมและมีฉัตรสองข้างนะครับยืนอยู่ในเสมานะครับเสมาเล็กนะครับ พื้นผิวเรียบตึงนะครับกระไหลแห้งนะครับตัวหนังสือคมชัดลายกระหนกคมชัดนะครับพญานาคทั้งสองฝั่งคมชัดฉัตรทั้งสองฝั่งคมชัดรัศมีของหลวงพ่อวัดบ้านแหลมคมชัดนะครับหูเจาะเล็กๆหูเจาะเล็กๆนะครับผิวตึงนะครับผิวตึงนะครับแล้วก็โลหะบางอันก็จะรีดเป็นกาบๆนะครับเป็นหลุมๆลงไปได้นะครับไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นขี้กากนะครับไม่เป็นขี้กากนะครับไม่เป็นขี้กากก็คือไม่มีผดขึ้นมานะครับเป็นกาบได้นะครับด้านหลังเป็นแอ่งกระทะบางๆกระไหลแห้งนะครับด้านหลังเขียนว่านะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ น่าจะเขียนว่าจวนะครับจังหวัดสมุทร ขออภัยจังหวัดสมุทรสงครามนะครับแล้วก็เป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะโมพุทธายะนะครับเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ลักษณะดูง่ายไม่ยากนะครับดูง่ายนะครับเป็นตัวตัดรุ่นเก่านะครับเป็นเหรียญตัวตัดรุ่นเก่านะครับแล้วก็ ลักษณะพิเศษเลยเวลาดูเหรียญรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบอีกนะครับเหรียญนี้ได้มาทั้งหมด7เหรียญนะครับสมัยก่อนหายากมากพอดีแบ่งพวกมาได้มาทีเดียว7เหรียญเลยนะครับเขาไปได้ซื้อพระมานะครับจากชาวบ้านนะครับก็ตามบ้านเขาได้แบ่งมาผมก็เลยไปแบ่งเขามาเห็นไหมเหรียญจะมีลักษณะเป็นกาบๆนะครับรีดโลหะไม่ดีนะครับตัวตัดเนี่ยต้องบอกเลยเป็นตัวตัดแบบโบราณนะครับท้องเป็นหลังเป็นแอ่งกระทะนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคนิดนึงนะครับว่าถ้าหยิบมาอย่างนี้แท้เลยนะเดี๋ยวผมจะสอนให้ว่าหยิบมาอย่างไงแท้เลยให้ดูไปเพลินๆก่อนนะครับโอ้โหกระไหลแห้งเห็นไหมทุกเหรียญคมหมดเห็นไหมครับมีความคมหมดเห็นไหมครับ คมทุกเหรียญนะครับผมหยิบให้ดูทีละเหรียญเลยนะครับคมทุกเหรียญนะครับเนี่ยนะครับแต่เขียวๆนี่คือสนิมนะครับเวลาที่เก็บแล้วมีความชื้นเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดสนิมเขียวๆอย่างเงี้ยแหละครับนะครับแต่ว่าพระเนี่ยเป็นกระไหลทองทุกองค์นะครับแล้วเหรียญตึงเห็นไหมครับตัวหนังสือคมทุกเหรียญนะครับด้านหลังทุกอันเป็นแอ่งกระทะเห็นไหมครับ เป็นแอ่งกระทะเห็นไหมครับ โอเคนะครับนี่ เหรียญรุ่นนี้มีเนื้อเงินลงยาด้วยนะมีเนื้อเงินแล้วก็เนื้อเงินลงยาด้วย นะครับ ผมเคยสอบถามคนโบราณเนี่ยเขาบอกว่ามีเนื้อทองคำด้วยนะแต่ผมเองไม่เคยได้นะไม่เคยได้นะเนี่ยเหรียญเนี่ยถ้าแบบเนี่ยถ้าเกิดส่องไปแล้วเป็นกับกาบบนพื้นเหรียญเนี่ยโอกาสแท้สูงเลยเห็นไหมครับเนี่ยเป็นกับกาบเนี่ยเป็นรอยด่างๆกับกาบเนี่ยบนพื้นเหรียญเนี่ยโอกาสแท้สูงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ทีเดียวนะครับให้คุณได้รู้เลยว่าเก๊แท้ดูอย่างไรนะครับ ให้ดูไปก่อนนะครับเห็นเหรียญไหมลักษณะเหรียญนะครับกระไหลทองแห้งเหมือนกันทุกอัน นะครับ สร้างวาระเดียวกันนะเป็นกับกาบเห็นไหมครับ เหรียญเนี่ยถ้าเป็นกับกาบในโอกาสแท้สูงเลยนะครับโอกาสแท้สูงเลยข้างหลังเป็นแอ่งกระทะครับข้างหลังเป็นแอ่งกระทะนะครับเดี๋ยวผมชี้ทีเดียวให้คุณรู้เลยเก๊แท้เป็นยังไงนะครับนี่ให้ดูฮะทั้งให้ดูครบทั้ง7เหรียญนะครับ คมไหม หน้าคมเห็นไหมครับตัวหนังสือชัดเจนแจ๋วมากนะครับ โอ้โหฉัดเฉิดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ โอเคนะครับหลังแอ่งกระทะนะครับหูเจาะเล็กๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ เหรียญสุดท้ายอันนี้ปั๊มขยับนิดนึงด้วยเห็นไหมปั๊มขยับอย่างเงี้ยโอกาสแท้สูงเลย เห็นไหม สุดท้ายนะครับโอเคนี่เหรียญสุดท้ายผมบอกทีเดียวรู้เลยนะครับถ้าคุณเจอเหรียญนี้ คุณดูตรงนี้เลย ถ้ามีตรงนี้แท้เลย คุณจำนะคุณจำนะหยิบขึ้นมานะครับ ปึ๊บนะครับจำนะ ดูเหรียญก่อนไม่บวมนะครับ2ข้างหลังเป็นแอ่งกระทะนะครับหูเจาะเล็กๆถ้ามีห่วงห่วงต้องใหญ่ๆแบบนี้ เห็นป่ะห่วงเท่าหูนะครับหูเจาะเล็กๆนะ พลิกมา ปิ้นเห็นไหมปิ้นนะ ถ้าเหรียญนะฟังนะ มีคีบปิ้นตั้งขึ้นตรงนี้ นี่ครับคีบปิ้นตั้งตรงนี้นะครับตรงนี้กับตรงนี้ นะครับจะส่วนมากจะปิ้นฝั่งนี้เยอะนะครับปิ้นตั้งยังไงปิ้นตั้งคือเป็นขอบกระด้งขึ้นมา เนี่ยปิ้นอย่างเงี้ย จ่ายตังค์เลยครับผมไม่ต้องส่องกล้องเลยนะจ่ายตังค์เลยเหรียญที่1มีไหมมีนะครับเหรียญที่2มีไหม มีเห็นไหมครับมีปิ้นตั้งเห็นไหม ปิ้นตั้งเห็นไหม เหรียญที่3ปิ้นตั้งเห็นไหม เห็นไหม ปิ้นตั้งขึ้นมาเลยเป็นกระด้งเลยไหม เหรียญที่4เป็นไงครับ ปิ้นตั้งไหมหูเจาะเล็กไหม เห็นไหมเหรียญที่5ปิ้นตั้งไหมหูเจาะเล็กไหม เหรียญที่6ปิ้นไหม เป็นกระด้งเลยไหม หูเจาะเล็ก เหรียญที่7เห็นไหมครับปิ้นตั้งทุกเหรียญ หูเจาะเล็กทุกเหรียญนะครับหูเจาะเล็กทุกเหรียญปิ้นตั้งทุกเหรียญนะครับและสุดท้าย เดี๋ยวเทียบให้ดูเลย นะครับดูตัวตัดครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะผมจะหยิบเหรียญขึ้นมาทุกเหรียญนะว่าอยู่บนมือผมเลยนะ ให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกัน แหม7เหรียญจะวางหมดไหมเนี่ยเดี๋ยวมันจะถือหมดไหมเนี่ย โอเคแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะพยายามให้ได้นะ7เหรียญ นะครับ โอ้โหได้เต็มที่น่าจะ5เหรียญไว้ ผมพยายามจะทำให้ได้ นี่ผมพยายามจะทำให้ได้ต้องทำได้สิ แหมเรามาโอเค ให้เพื่อนๆดู นะครับเพื่อนๆดูครับ เพื่อนๆดูนะ เห็นไหมครับ7เหรียญที่อยู่มือผม โอ้โหเหรียญนี้มันจะ เหรียญสุดท้ายถือยากนิดหนึ่ง เห็นไหมครับ สิ่งที่ท่านเห็นคืออะไรครับสิ่งที่ท่านเห็นคือ ลายตัดมันตัวเดียวกันหมดเลย เนี่ยลายตัดนะคุณดูลายตัดนะ เห็นไหมครับคอดเหรียญนะ เป็นเนื้อเกิน คอดเหรียญเนื้อเกินนะ1 2 3 4 5 6 7เหมือนกันทุกเหรียญเลย เป๊ะเลยเห็นป่ะที่สำคัญคือตัวตัดครับผม ส่องกล้อง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวตัดเหมือนกันทุกเหรียญครับนี่เห็นไหม อันไหนเป็นฟันเฟืองก็ฟันเฟืองหมดเลยเห็นไหม เห็นไหม เหมือนกันทุกเหรียญครับหยิบมาตัวตัดสุดท้ายครับนี่เลย นี่เลยบ่านี้เลยนี่ให้เพื่อนๆดูบ่านี้เลยอ่ะผมบอกให้ก็ได้อ่ะ นี่บ่านี้ ถ้ามีบ่านี้แท้หมด แน่นอน เห็นไหมเห็นบ่าไหมดูข้างเดียวพอโอ้โหไม่ต้องไปดูเยอะเนี่ยจำมากงงไงเห็นบ่านี้1 2 3 4 5 6 7ก็มันออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกันมันต้องเหมือนกันสิเนี่ย1นะ1 2 3 4 5 6 7เห็นไหมครับ เป๊ะนะโป๊ะเชะโป๊ะเชะเลยนะเดี๋ยวให้ดูข้างล่าง ให้ดูข้างล่างให้ดูข้างล่างนะเผื่อไว้ นะโอ้โหแม่ง จับไม่ถนัดเลยเห็นไหมเนี่ยลายตัดเดียวกันหมดเลย ลายตัดเดียวกันหมดเลย นะครับเอาละโอ้โห โอ้โหนี่แหมไม่ ต้องวางก่อน เห็นไหมครับสุดท้ายเนี่ยไม่มีอะไรเลยเล่นง่ายพระเหรียญเนี่ย basic สุดแล้วนะครับ basic สุดแล้วไม่มีอะไรยากนะครับเล่นง่ายเห็นไหมครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมปี94มีของปลอมของปลอมเนี่ยบวมแล้วตื้น ไม่มีคีบปิ้นตั้งขอบล้มไม่ซื้อคุณจำผมไว้ถ้าไม่มีขอบตั้งปิ้นเป็นกระด้งแบบที่ผมบอกไม่ซื้ออย่าซื้ออย่าสนอย่าใส่ใจนะครับถ้ามีขอบปิ้นตั้งแอ่งกระทะมีปิ้นสองข้างโอกาสแท้คุณ 100% นะครับถ้าตัวตัดมีทุกอย่างครบแบบที่ผมบอกไปแท้คุณจ่ายตังค์ครับเหรียญนี้ขายได้หลักหมื่นขายได้หลักหมื่นหลายหลายหมื่นนะครับใครมีพระอยากจะปล่อยผมเช่าไม่ว่าจะเป็นพระอะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นพระนิยมนะครับผมรับเช่าพระตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้านนะครับแล้วมาให้ความรู้ด้วยนะครับรับซื้อของเก่ารับซื้อเครื่องเงินเครื่องทองของสะสมล็อกเก็ตโบราณงาโบราณนะครับงาเครื่องรางของขลังโบราณคุณเสนอผมได้ผมรับเช่านะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกด Subscribe ใน YouTube ให้ด้วยนะครับผมก็จะมาสอนในความรู้แบบนี้ เสมอสม่ำเสมอนะครับวันนี้ผมไปก่อนครับแล้วเจอกันผมอยู่ที่พันทิพย์งามวานชั้น3นะครับเจอกันตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึง5 โมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ได้เข้านะครับยังไงมาก็เช็คในการปักหมุดก่อนนะครับว่าเข้ากี่โมงวันและเวลาดังกล่าวนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง คุ้มเมืองเหนือ โดยโจ๊กลำพูน และพัดคูวิบูลย์ศิลป์ นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร 02 953 5587 สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028